ได้เวลาเข้าครัวทำอาหารเย็นกันแล้ว วันนี้เราก็ตกลงกันมาเรียบร้อยแล้วว่าจะทำเมนูเป็นผัดผักรวมมิตรแล้วก็ไก่ทอด ฉันก็ไลน์ไปถามเขาเลยวันนี้เธอฉันจะทำไก่ทอดนะ จะทำไก่ทอดทั้งหมด4น่องละกันกินคนละ2ทางนั้นก็รีบโทรกลับมาเลยจ้า ฉันก็นึกว่ามีอะไรอ๋อเปล่าโทรมาบอกว่าเป็นคนละ3ได้ไหมล่ะเพิ่มอีกสักน่องได้ไหมกินแต่ไข่อะมันเหนื่อย ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมล่ะกลางวันเขาก็เอาไข่ต้มไปกินแค่2ฟอง ไข่ต้มเฉยๆอะแบบไม่ข้าวไม่อะไรเลยอะลดเนาะใจถึงพึ่งได้ก็นั่นแหละก็เอาตามนั้นแหละตามที่เขาขอละกันส่วนผัดผักรวมมิตรก็จะใส่ผักเยอะหน่อยก็จะตั้งใจทำให้มันเป็นจานใหญ่ๆอะมันจะได้อิ่มๆและแน่นอนอยู่แล้วคนอย่างกิฟไก่ก็นู่นเลยโยนเข้าหม้อทอดจานแล้วก็เดี๋ยวมาผัดผักกันแล้วนี่นะฉันชอบหม้อนี้มากเลยอะเอามาพงมาผัดนี่คือสะดวกมากไซส์เล็กมินิมอลอะมันน่ารักล้างง่ายแล้วผักที่เทไปนั้นก็ไม่นึกถึงใจหม้อมินิมอลฉันเลยก็คือล้นๆอยู่นั่นนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็อบมันไว้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งลงไปเองเลยแล้วบอกไว้ก่อนนี่คือคำเตือนอย่ามาทำอาหารสูตรตามฉันนะจ๊ะเพราะว่าฉันตัดคลิปออกเด้อฉันไม่ได้แบบตัดให้เห็นว่าปรุงหมดเด้อวันนี้อาหารยังไม่ทันเสร็จคุณชายเขาก็กลับมาก่อนก็เลยได้โอกาสให้เวฟข้าวซะเลยเนาะนี่เลยเราก็จะได้ผัดผักรวมมิตรจานใหญ่เบิ่มๆหนึ่งจานแบบนี้แล้วก็ไก่ทอดจิ๋วหลิวมินิมอลที่เป็นประเด็นอยู่วันนี้จัดจานไปเลยข้าวพร้อมกับข้าวพร้อมน้ำจะไม่พร้อมได้ไงเอาให้มันพร้อม
ไว้อุ๊ย
<laughs> กินข้าวดีกว่า